สวัสดีค่ะพบกับครูทรายนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาดูปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสของเอสเทอร์นะคะ แนะนำให้ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วก่อนนะคะสำหรับใครที่เพิ่ง search มาเจอคลิปนี้นะ คลิปที่แล้วเนี่ยจะเป็นปฏิกิริยาการเกิดเอสเทอร์หรือว่า esterification ปฏิกิริยานี้จะเป็นปฏิกิริยาย้อนกลับนะคะของปฏิกิริยา esterification ดังนั้นถ้าปฏิกิริยาก่อนหน้านี้ได้ esterification ได้เนี่ยไฮโดรไลซิสคือง่ายมากนะคะ เริ่มกันเลยสำหรับปฏิกิริยา esterification ที่ครูบอกให้เราไปทวนนะ มันเป็นปฏิกิริยาที่ผันกลับได้ ดังนั้นถ้าสมมติว่าเราเอาผลิตภัณฑ์ของปฏิกิริยานั้นอะมาทำให้เกิดปฏิกิริยาย้อนกลับก็จะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ ทีเนี้ยในหนังสือเขาถามเราว่าถ้าสมมติว่าเรานำเอสเทอร์ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของ esterification เนี่ยมาทำปฏิกิริยากับน้ำน้ำเนี่ยเป็น by product หรือว่าเป็นผลพลอยได้ พูดง่ายๆก็คือเป็นผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งของปฏิกิริยานั้นนั่นแหละ เอาผลิตภัณฑ์อะมาทำปฏิกิริยากัน ถามว่าจะได้สารใดเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ เหมือนเดิมถ้านักเรียนได้เรียนในห้องได้เรียนที่โรงเรียนนะคะ บางโรงเรียนอาจจะได้ทำการทดลองนะทำแลบนะ มาดูกัน ในการทดลองนะคะ เขาจะให้เราใช้เอทิลแอซิเตต เอทิลแอซิเตตตรงนี้เป็นตัวแทนของเอสเทอร์นะคะเราก็จะใช้กรดซัลฟูริกตรงนี้ใช้กรดซัลฟูริกเจือจางแค่1โมลาร์นะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา นะแล้วก็จะเป็น หลอดทดลองบีกเกอร์ตะเกียงแอลกอฮอล์ที่จับแท่งคนหลอดหยดสำลีอะไรว่าไป วิธีการทดลองนะคะ เริ่มต้นก็คือ เราจะใส่เอทิลแอซิเตตหรือเอสเทอร์ตรงนี้นะคะ10หยด แล้วก็หยดกรดตรงนี้5หยด กรดตรงนี้เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ตรงนี้คือผลิตภัณฑ์นะเอสเทอร์เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็สังเกตว่าเขาจะใช้กรดแค่1โมลาร์กรด1โมลาร์ตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นกรดล้วนนะ แต่ว่าเป็นกรดอะที่เจือจางแล้ว เป็นกรดที่ผสมอยู่กับน้ำแล้ว ดังนั้นบางคนอาจจะถามว่า อ้าวไหนครูบอกว่าต้องเป็นเอสเทอร์ทำปฏิกิริยากับน้ำไง น้ำอยู่ไหน น้ำเนี่ยมันเจือจางอยู่ในกรดตรงนี้อยู่แล้วนะคะ ก็เอาไปใส่ในหลอดทดลองเขย่าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใช้แท่งแก้วเอามาดม แท่งแก้วแตะสารนะคะ แล้วก็เอามาดมบันทึกผล ตรงนี้พยายามจับกลิ่นดีๆ นักเรียนใช้ประสาทสัมผัสนิดนึงนะคะ อาจจะ นิยามว่ากลิ่นเหมือน น้ำมันมวย เหมือนอะไรสักอย่างอ่ะ ก็คือเอาเป็นกลิ่นที่เราคุ้นเคยในชีวิตประจำวันอ่ะ แล้วก็นิยามมันลงไป หลังจากนั้นนะคะ ก็ เติมน้ำในบีกเกอร์ หลอดเก็บไว้ก่อนนะ ไปเติมน้ำในบีกเกอร์นะคะ เอาไปอุ่นให้ร้อนอุณหภูมิประมาณเดิมเลย 70-90 องศานะคะ แล้วก็ใช้สำลีเนี่ยปิดปลายหลอดทดลองไว้ แล้วก็มาอุ่นในน้ำร้อน เขย่าเขย่าเขย่านะคะ สักพักหนึ่งเราก็ใช้แท่งแก้วเนี่ยแตะสาร ที่หลังจากเราให้ความร้อนแล้วสารในหลอดทดลองนะ คือนักเรียนนึกหน้าตาออกไหมมันจะเป็นบีกเกอร์อุ่นน้ำอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่หลอดทดลองลงไปแบบเนี้ยนะคะแล้วก็จะแตะตรงนี้นะ ไม่ใช่แตะน้ำเปล่ามาดมนะ ก็คือไม่ได้กลิ่นอยู่ดี ไม่มีประโยชน์นะลูก โอเค ก็แตะเอามาดม แล้วก็สังเกตเปรียบเทียบกับกลิ่นก่อนที่เราจะให้ความร้อนว่ามันเหมือนหรือต่างกันยังไง นะคะ ถามว่า ถ้าให้ครูนิยามนะครูจะนิยามว่ากลิ่นของไอตัวเอทิลอะซิเตตเนี่ยจะกลิ่นคล้ายๆน้ำมันมวยไม่รู้อ่ะคนอื่นอาจจะเป็นกลิ่นอื่นแต่ครูรู้สึกว่ามันกลิ่นคล้ายน้ำมันมวยบางคนบอกว่าหนูไม่รู้ว่าน้ำมันมวยมันกลิ่นยังไงก็ไม่เป็นไรก็เอาเป็นกลิ่นกลิ่นหนึ่งที่เราคุ้นๆในชีวิตประจำวันละกันว่ามันคล้ายกลิ่นอะไรแต่พอให้ความร้อนปุ๊บเอามาดมตรงเนี้ย ครูจะได้กลิ่นแบบ น้ำส้มสายชู คือกลิ่นมันจะต่างกันชัดเจนมากดังนั้นคำถามท้ายกิจกรรมเขาถามว่าทราบได้ยังไงว่ามีปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นนั่นก็คือกลิ่นเป็นยังไงนะกลิ่นเปลี่ยนแปลงนะคะ กลิ่นมีการเปลี่ยนแปลงกลิ่นปลอๆอีกแล้วกลิ่นต่างกันนั่นแหละนะคะ ถ้าจะนิยามให้ชัดเจนกว่านี้ก็อาจจะบอกว่าหลังให้ความร้อน หลังให้ความร้อน มันกลิ่นเหมือนกลิ่นกรดแอซิติกแอซิติกก็คือกลิ่นน้ำส้มสายชูหลังให้ความร้อนกลิ่น น้ำส้มสายชู นะคะ โอเคไหมต่อไปเขียนสมการแสดงปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้น อันดับแรกเนี่ยนักเรียนต้องเขียนสารได้นะเอทิลแอซิเตตเอทิลมาจากฝั่งแอลกอฮอล์แสดงว่ามีคาร์บอน2ตัวแอซิเตตมาจากฝั่งคาร์บอกซิลิกมีคาร์บอน2ตัวเหมือนกันดังนั้นครูก็จะเขียนเป็นแบบนี้ มันต้องเขียนฝั่งแอซิเตตก่อนจะถนัดกว่า อันนี้นะแอซิเตตนะ2ตัว เอทิล CH2 CH3 นะคะแล้วก็ เดี๋ยวครูขยับก่อนน่าจะเขียนสมการไม่พอ ประมาณนี้นะคะแล้วก็ทำปฏิกิริยากับน้ำ มีกรดเป็นตัวเร่ง ให้ความร้อนใส่ไปด้วยนะคะปฏิกิริยาไปข้างหน้าย้อนกลับนะคะดังนั้นเนี่ยมันเวลาไฮโดรไลซิสเนี่ยมันมีอีกชื่อหนึ่งถ้านิยามง่ายๆเนี่ยครูจะนิยามว่าเป็นปฏิกิริยาที่เอาน้ำไปตัด hydrolyze hydro คือเกี่ยวกับน้ำนะคะดังนั้นไอตัวเอสเทอร์เรารู้ตั้งแต่ปฏิกิริยา esterification แล้วว่ามันเกิดจากสาร2ตัวมารวมกันถูกต้องไหมเวลามันจะตัดออกแยกกลับไปเป็นสารตัวเดิมอ่ะมันก็ควรจะตัดตรงบริเวณที่มันมารวมกันนั่นก็คือตรงนี้ นะน้ำเนี่ยมันก็จะแยกเป็น H2O H2O ก็คือไฮโดรเจน2ตัว O ตัวหนึ่งถูกไหมคะทีนี้พอเวลาเราตัดตรงนี้เนาะ เอาน้ำไปตัดตรงเนี้ยเอาน้ำเข้าไปตัดตรงเนี้ย หมู่ฟังก์ชันเดิมมันก็จะได้เป็นตัวนี้ก่อน CH3 C double bond O ตรงเนี้ย เรารู้ว่าหมู่ฟังก์ชันเดิมมันคือ C double bond O ต่อกับ OH ใช่ไหมดังนั้นเราคืนความเป็น OH ให้เขาไป OH นี่มาจากไหนมาจากน้ำค่ะ แต่น้ำน่ะมันมีไฮโดรเจน2ตัวอีกตัวหนึ่งก็จะไปคืนในอีกสารนึงนั่นเอง นะคะกับอีกตัวหนึ่ง เอา H คืนมาแล้วก็มาโดนตัดออกจากตรงนี้เนาะ เราก็จะใส่ไป O CH2 CH3 ดังนั้นบอกแล้วว่าใครที่ เข้าใจ esterification hydrolysis คืออย่างง่ายเลยนะคะ แค่นี้เองนะคะ เหมือน esterification คือเอาสองตัวนี้มารวมกันน้ำหลุด ส่วน hydrolysis อะ hydrolysis คือเอาผลิตภัณฑ์ตรงนี้เอาน้ำมาตัด น้ำมันเป็น H2O ใช่ไหมถ้าครูนึกแบบง่ายๆนะครูจะนึกเป็นมันจะมีแยกออกมาเป็น OH กับ H ตรงนี้มันคือ CO อะ CO มันคือหมู่ฟังก์ชัน CO ซึ่งจริงๆมันคือต้องเป็น COOH เราเอา OH ไปเติม อันนี้เป็น O ตัวเดียวซึ่งมาจากแอลกอฮอล์ซึ่งเป็น OH แล้วก็เติม H เข้าไป นะคะ ต่อไป เมื่อนำเอสเทอร์มาทำปฏิกิริยากับน้ำ อันนี้ก็คือสรุปให้แล้วนะคะ เอสเทอร์มาทำปฏิกิริยากับน้ำจะได้ผลิตภัณฑ์เป็นคืนมานะคะ ก็คือได้เป็นคาร์บอกซิลิกกับแอลกอฮอล์ ปฏิกิริยานี้นะคะ เราเรียกชื่อเต็มๆเพราะว่าเป็นปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสของเอสเทอร์ นะ เราจะไม่เรียกไฮโดรไลซิสเฉยๆ เพราะว่าเดี๋ยวมีไฮโดรไลซิสตัวอื่นอีกนะคะ ซึ่งมันจะเป็นปฏิกิริยาย้อนกลับนะคะของ esterification นั่นเอง นะ ดูตัวอย่างนะคะ เช่นปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสของเอทิลโพรพาโนเอตมีกรดเป็นตัวเร่งเอทิลนี่ไงเอทิลฝั่งแอลกอฮอล์มีคาร์บอน2ตัวโพรพาโนเอตมีคาร์บอน3ตัวฝั่งคาร์บอกซิลิกนะคะ ทำปฏิกิริยากับน้ำมีกรดมีความร้อนเป็นตัวเร่ง ตัดปุ๊บตรงนี้นะคะ น้ำครูแยกให้เป็นแบบนี้เลย แยกเป็น H กับ OH ตรงนี้เป็น C double bond O ดังนั้นฝั่งนี้ก็เติม OH เข้าไป เนี่ยเอา OH เนี่ยใส่เข้าไปตรงนี้ ก็จะได้มา ส่วนฝั่งแอลกอฮอล์นะคะ หมู่ฟังก์ชันเต็มๆมันคือ OH ใช่ไหม แล้วก็เติม H เข้าไป ก็จะได้เป็นโพรพาโนอิกกับเอทานอล จบ นะคะ เอสเทอร์ได้ไฮโดรไลซิสได้ มันคู่กัน มันเป็นปฏิกิริยาที่เกิดคู่กัน นะคะ มาดูคำถามชวนคิดค่ะ เขาถามว่าเหตุใดปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสของเอสเทอร์จึงใช้สารละลายกรดเจือจาง อย่างที่ครูบอกไปตรงนี้ครูไม่เขียนให้นะ อย่างที่ครูบอกไปว่าเราอะไฮโดรไลซิสของเอสเทอร์มันคือเอสเทอร์ทำปฏิกิริยากับน้ำ ดังนั้น ในสารที่เราจะทำปฏิกิริยากันมันมีน้ำอยู่แล้วอะดังนั้นพอเวลาเราใช้กรดเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา กรดอะมันก็จะใส่มาในผลิตภัณฑ์อะซึ่งมันคือน้ำอยู่แล้ว มันก็จะเจือจางไป มันก็จะต้องเจือจางไปอยู่แล้ว คือเราไม่สามารถแยกว่าแบบ สารตั้งต้นอยู่หลอดนี้ สารตั้งต้น1อยู่หลอดนี้ สารตั้งต้น2อยู่หลอดนี้ ตัวเร่งอยู่หลอดนี้ คือมันต้องรวมกันอยู่แล้วอะดังนั้นถ้าหนึ่งในสารที่มันจะทำปฏิกิริยามันเป็นน้ำ ถึงแม้จะใช้กรดเข้มข้นมาก สุดท้ายอะมันก็จะต้องโดนเจือจางอยู่ดีอะนะคะ หรือถ้าเราจะคิดอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในกรดเจือจางมันมีน้ำ ผสมมาอยู่แล้ว ไอ้น้ำตัวนั้นเป็นหนึ่งในสารตั้งต้นแค่นั้นเอง นะคะอ่ะสรุปเขียนเองไม่ได้ถ้าต้องตอบคุณครูที่โรงเรียน ก็บอกว่าน้ำเนี่ยเป็นตัวทำปฏิกิริยานะคะ กรดเนี่ยเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ดังนั้นกรดเนี่ยก็เลยเจือจาง เพราะว่ามันมีน้ำอยู่นะคะ น้ำตรงนั้นน่ะไปทำปฏิกิริยาได้ นะ ข้อ2 ปฏิกิริยา esterification ให้น้ำเป็นผลิตภัณฑ์พลอยได้ อันนี้ปฏิกิริยา esterification นะการเกิดเอสเทอร์นะให้เอสเทอร์กับให้น้ำทีเนี้ยซึ่งไอ้สองตัวเนี้ยมันสามารถรวมกันอะแล้วเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับไปเป็นสารตั้งต้นคือเป็นคาร์บอกซิลิกกับแอลกอฮอล์ได้เขาถามว่าถ้าสมมติว่าอยากให้เอสเทอร์ได้เยอะๆไม่ให้มันย้อนกลับต้องทำยังไงตรงนี้ต้องใช้ความรู้เรื่องสมดุล ถ้าอยากให้ผลิตภัณฑ์ไปข้างหน้าเยอะๆเกิดเป็นเอสเทอร์เยอะๆนักเรียนก็จะต้องทำยังไงนักเรียนก็จะต้อง ดึงสารที่เป็นผลิตภัณฑ์ออกอาจจะทำอะไรได้บ้างดึงน้ำออกพอดึงน้ำออกมันเป็นการรบกวนสมดุล ว่าจะไม่เขียน ไม่ได้อยู่ดี อันนี้นะคาร์บอกนะ บวกแอลกอฮอล์นะ ได้เป็นเอสเทอร์ กับน้ำเราอะอยากได้ตัวนี้เยอะใช่ไหมเราทำยังไงอะเรื่องสมดุลเราดึงเอสเทอร์ออกค่ะพอดึงเอสเทอร์ออกตัวนี้มันน้อยลงใช่ไหมสมดุลถูกรบกวนนะคะมันก็จะมาทางนี้สมดุลก็จะมาทางนี้มันก็จะเกิดเอสเทอร์มากขึ้นแล้วก็เอาเอสเทอร์ไปเก็บเอาเอสเทอร์ไปเก็บเอาเอสเทอร์ไปเก็บมากขึ้นหรือบางคนอาจจะบอกว่าเอาน้ำทิ้ง เอาน้ำทิ้งไปเอาน้ำทิ้งพอน้ำทิ้งเหมือนเดิมอะค่ะความเข้มข้นตรงนี้มันน้อยลงสมดุลก็จะมาตรงนี้มากขึ้นมันก็จะเกิดเอสเทอร์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นหรืออีกหนึ่งกรณีนะคะก็คือใช้คาร์บอกซิลิกหรือแอลกอฮอล์ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยสารตั้งต้นตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยให้มากเกินพอสมดุลมันก็จะเกิดไปข้างหน้าได้เรื่อยๆไม่เกิดย้อนกลับอยู่แล้ว นะคะตรงนี้มีหลายทางเลือกให้เลือกสรร นะคะ ไฮโดรไลซิสที่พูดมาทั้งหมดในคลิปนี้เป็นไฮโดรไลซิสของเอสเทอร์ซึ่งมีกรดเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาทีนี้เนี่ยมันจะมีไฮโดรไลซิสอีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นไฮโดรไลซิสของเอสเทอร์เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่ามีเบสเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาเขาจะมีชื่อเฉพาะว่าปฏิกิริยา saponification ตรงนี้ครูขอสอนแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนนะเผื่อใครแบบหาข้อมูล esterification hydrolysis saponification จะได้รู้ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะแล้วเดี๋ยวครูสรุปไว้ให้ในคลิป saponification ว่า3อันนี้มันต่างกันยังไงนะคะโอเคถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูด้วยนะคะแล้วก็ อะไรดีอะชวนเพื่อนมาดูเยอะๆ แล้วก็อยากได้คลิปไหนก็อยากได้เรื่องไหนอยากได้คลิปแบบไหนก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามานะคะโอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า